สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมทั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุกทุกๆท่านเลยนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่าย รถบรรทุกนะครับรถจำหน่ายรถบรรทุกรถหกล้อ ทุกชนิดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับเข้ามาชม รถที่เก็บงานเสร็จแล้วนะครับรถที่เก็บงานเสร็จแล้วจากทาง อู่เฮานะครับ รถที่เก็บงานเสร็จแล้วจากทางอู่เฮา รถตัวนี้นะครับรถตัวนี้เป็น NPR 120 แรงนะครับ เป็น NPR 120 แรง จดทะเบียนปี 2542 นะครับ จดทะเบียนปี 2542 120 แรงนะครับ พวงมาลัย power เบรกลม เฟืองท้าย F นะครับ แบบว่า พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ พร้อมใส่งาน เอกสารแจ้งม79นะครับ เป็น กระบะดำนะครับเป็นกระบะดำยาว3เมตร80นะครับยาว3เมตร80กว้าง2เมตร10นะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ 385,000 บาทนะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับ พร้อมใส่งานเลย ส่วนยอดจัดไฟแนนซ์นะครับยอดจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 250,000 ถึง 300,000 นะครับขึ้นอยู่กับ เครดิตของ ท่านลูกค้านะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของท่านลูกค้าเดี๋ยว ผมจะพา ทุกคนทุกท่านนะครับมาชมรายละเอียดโดยร่วมกัน นะครับ เริ่มกันที่ภายในก่อนนะครับเริ่มกันที่ภายในก่อน นี่คือสภาพภายในนะครับ นี่คือสภาพภายใน แบบนี้เลยนะครับสภาพนี้เลย สภาพนี้เลยนะครับ นี่คือสภาพภายในของรถคันนี้นะครับ สภาพนี้นะครับ นี่คือในส่วนของภายในนะครับ มาเบิ่งส่วนของ คัสซีกันนะครับ มาเบิ่งในส่วนของคัสซีกัน นี่คือคัสซีนะครับ นี่คือคัสซี คัสซีดีนะครับคัสซีดี คัสซีสวยๆกันเลยนะครับ คัสซีสวยๆเป็นกระบอกดำซีตันแกนไงนะครับเป็นกระบอกดำซีตันแกนไง กระบอกดำสีตันแกนใหญ่นะครับ เป็นยาง825นะครับยาง825ยางเต็ม6เซนเลยนะครับยาง825ยางเต็ม6เซน เฟืองท้าย F นะครับเฟืองท้าย F พวงมาลัย power นะครับนี่คือ หม้อลมนะครับ นี่คือหม้อลมเบรกนะครับ2ลูกนี้ไงกันเลยนะครับ หม้อลมเบรก2ลูกนี้ไงกันเลย เฟืองท้ายนะครับนี่คือเฟืองท้าย F ยาง825ขอบ16นะครับยาง825ขอบ16นี่คือในส่วนของ คัสซีนะครับพร้อมกับชุดลมเบรกนะครับ นี่สภาพพื้นนะครับ สภาพพื้น นี่ สภาพนี้นะครับ คัสซี่นะครับคัสซี่งามๆนะครับแหนบแน่นนะครับแหนบแน่น ช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับ ช่วงล่างแน่นๆกันเลย เดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของเครื่องกันนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของเครื่องกัน นี่คือในส่วนของเครื่องนะครับเป็นเครื่องฝาขาวนะครับเป็นเครื่องฝาขาวแท้นะครับ เป็นเครื่องฝาขาวแท้ แน่นๆกันเลยนะครับ เครื่องน็อตยังบ่ทันได้ขยับเลยนะครับเครื่องน็อตยังบ่ทันได้ขยับเลย เดิมๆนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับเครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องแน่นๆกันเลยนะครับเครื่องแน่นๆกันเลยพวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power เครื่องแน่นๆกันเลย นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งท่านั้นกัน เครื่องบ่มีไอนะครับเครื่องบ่มีไอนะครับ เครื่องบ่มีไอนะครับ มาเบิ่งในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ล็อกกี้นะครับเป็นเกียร์ใหญ่นะครับ เป็นเกียร์ใหญ่เป็นเกียร์ล็อกกี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเกียร์ใหญ่แล้วนะครับ แบบว่า ครบเครื่องเรื่องบรรทุกเลยนะครับสำหรับ NPR 120แรงตัวนี้นะครับครบสูตรเลย แบบว่าครบสูตรในเรื่องของ การบรรทุกเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือสภาพโดยรวมนะครับ NPR 120 แรง ปี 42 นะครับ NPR 120 แรงปี 42 พวงมาลัย power เบรกลมเฟืองท้ายเอฟเกียร์ล็อกกี้นะครับ ครบเครื่องเรื่องบรรทุกนะครับ กระบะดำยาว4เมตรไอ้3เมตร80นะครับกระบะดำยาว3เมตร80กว้าง2เมตร10นะครับ เอาไปบรรทุกกันแบบจูใจกันไปเลยนะครับ ครบเครื่องเรื่องบรรทุกนะครับ 385,000 บาทนะครับ 385,000 บาท สำหรับ NPR 120 แรงดำคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 นะครับ 0913544524 นะครับเป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ กะฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook นะครับช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทางเพจ ช่างนึกร้อยเอ็ด อู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับเรากา ทาง YouTube นี่นะครับ ซื้อ-ขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับหรือว่ารถบรรทุก อู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ BY ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ กาฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชม นะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ สวัสดีครับ